เห็ดฟาง อาหารเพื่อสุขภาพที่ไม่ควรมองข้ามค่ะ เห็ดฟาง เป็นเห็ดที่นิยมเอามาประกอบอาหาร สังเกตง่ายๆค่ะ ในหลากหลายเมนูมักจะมีเห็ดฟางเป็นส่วนประกอบอยู่ และยังสามารถหาซื้อมาประกอบอาหารได้ง่าย ตามท้องตลาดหรือซุปเปอร์มาร์เก็ตต่างๆค่ะ โดยมีทั้งเห็ดฟางแบบสด และบรรจุกระป๋องหรืออบแห้ง ซึ่งจะเห็นได้ว่าเห็ดฟางนั้นเป็นที่ต้องการของตลาดเป็นอย่างมากเลยทีเดียวค่ะ เห็ดฟางมีถิ่นกำเนิดจากประเทศจีน เห็ดฟางดอกตูมมีลักษณะเป็นก้อนกลมสีขาว มีเยื่อหุ้มกระเปาะคล้ายถ้วยรองรับฐานเห็ด เรียกว่าผ้าอ้อมเห็ด เมื่อหมวกเห็ดเจริญเติบโตเต็มที่จะกางออกคล้ายร่ม ด้านบนของหมวกเห็ดจะมีสีเทาอ่อนหรือเทาเข้ม ผิวเรียบและอาจมีขนละเอียดคลุมอยู่บางๆ คล้ายเส้นไหมค่ะ ด้านล่างมีครีบดอกบางๆ ก้านดอกสีขาว เนื้อในแน่นละเอียด ออกดอกทุกฤดูกาลค่ะ ใครหลายๆคนคงอยากรู้แล้วว่าเห็ดฟางมีประโยชน์อะไรบ้างกับร่างกายของเรา มาติดตามชมกันต่อเลยค่ะ เห็ดฟางเป็นเห็ดที่มีคุณค่าทางอาหารสูง และเป็นประโยชน์ต่อสุขภาพเป็นอย่างมากค่ะ เห็ดฟางมีโปรตีน คาร์โบไฮเดรต แคลเซียม ฟอสฟอรัส ธาตุเหล็ก ไนอาซิน วิตามิน B1 วิตามิน B2 ซีลีเนียม โพแทสเซียม และที่สำคัญ ไขมันต่ำ แคลอรี่น้อย และไม่มีคอเลสเตอรอล โซเดียมต่ำอีกด้วยค่ะ มาทำความรู้จักกับประโยชน์ของเห็ดฟางกันค่ะ เห็ดฟางมีประโยชน์อะไรบ้างนะ ติดตามชมกันต่อเลยค่ะ ประโยชน์ของเห็ดฟางค่ะ ช่วยลดปัญหาที่เกี่ยวกับไขมันในเส้นเลือด ป้องกันการอุดตัน และป้องกันการเป็นโรคหัวใจได้ค่ะ ช่วยในการสมานแผล จึงทำให้แผลหายเร็วขึ้น และช่วยลดอาการติดเชื้อต่างๆอีกด้วยค่ะ ช่วยลดหรือบรรเทาอาการช้ำในหรืออักเสบภายในร่างกายค่ะ ช่วยบำรุงตับให้แข็งแรง กระตุ้นระบบการทำงานของตับและร่างกายให้มีความสมดุลค่ะ ช่วยป้องกันการเจริญเติบโตของไวรัส ที่เป็นสาเหตุของการเกิดไข้หวัดใหญ่ เนื่องจากมีสารโบฟราท็อกซินค่ะ ช่วยลดความร้อนในร่างกายได้ดี เพราะเห็ดฟางมีฤทธิ์เย็นค่ะ ช่วยควบคุมน้ำหนักได้ เพราะมีไขมันต่ำ แคลอรี่น้อย และไม่มีคอเลสเตอรอลค่ะ ช่วยป้องกันโรคโลหิตจางค่ะ เห็ดฟางช่วยให้ระบบการย่อยอาหารเป็นปกติ เนื่องจากมีเส้นใยที่ช่วยในการขับถ่ายค่ะ โทษของการกินเห็ดฟางแบบสดๆ มาติดตามชมกันต่อเลยค่ะ โทษของเห็ดฟางหากกินแบบสดๆค่ะ ไม่ควรกินเห็ดฟางแบบสดๆ ก่อนจะนำมากิน ควรนำไปผ่านความร้อนให้สุกก่อนค่ะ เนื่องจากในเห็ดฟางมีสารที่คอยยับยั้งหรือขัดขวางการดูดซึมของอาหาร ทำให้ร่างกายไม่ได้รับประโยชน์อย่างเต็มที่ แต่ถ้าหากนำไปปรุงโดยผ่านความร้อน ก็จะช่วยให้สารนั้นย่อยสลายไป จึงทำให้ร่างกายของเราสามารถดูดซึมสารอาหารได้อย่างเต็มที่นั่นเองค่ะ การเลือกเห็ดฟางจะเลือกยังไง มาติดตามชมกันต่อค่ะ การเลือกเห็ดฟางค่ะ ต้องเลือกดอกที่สมบูรณ์และแห้งสนิท ไม่ฉ่ำน้ำ สำหรับคนที่ชอบกินดอกตูมๆ ให้เลือกที่มีลักษณะเป็นก้อนสีขาว ด้านบนมีสีเทาเล็กน้อย มีเยื่อหุ้มกระเปาะคล้ายรูปถ้วยรองรับ และมีฐานเห็ดที่เรียกว่าผ้าอ้อมเห็ดอยู่ครบ จึงจะเป็นเห็ดที่สมบูรณ์ เพราะลักษณะอย่างนี้ดอกเห็ดจะไม่ค่อยช้ำ เนื้อแน่น ไม่เละ จะมีกลิ่นหอมและรสชาติหวานค่ะ ส่วนใครที่ชอบดอกบาน เนื้อจะไม่แน่น แต่จะมีกลิ่นหอมกว่า เพราะเป็นช่วงที่สปอร์ของเห็ดเจริญเต็มที่ค่ะ อย่างไรก็ตาม การกินเห็ด สิ่งสำคัญก่อนนำมาปรุงอาหาร ต้องล้างทำความสะอาดให้ดี และนำเห็ดมาปรุงให้สุก ควรซื้อเห็ดมาบริโภคมื้อต่อมื้อ ซึ่งเราจะเห็นว่าถ้าเก็บเห็ดสดไว้ แม้จะเก็บในตู้เย็น ก็จะเห็นการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น คือมีรอยช้ำ รสก็เปลี่ยนไป การเปลี่ยนแปลงโครงสร้างทางเคมีที่เกิดขึ้นคือ การเกิดสารที่เรียกว่า ไบโอเจนิกเอมีน ที่มีผลต่อร่างกายได้ เช่น อาจทำให้รู้สึกไม่สบายท้องได้ ทำให้เกิดอาหารเป็นพิษ หรืออาจทำให้มีอาการไม่สบายเนื้อไม่สบายตัว ปวดศีรษะ ถ้าเห็ดที่ซื้อมาเหลือ มีวิธีการป้องกันการเปลี่ยนแปลงทางเคมีที่จะเกิดขึ้น โดยการต้มหรือนึ่งให้สุก แล้วจึงเก็บแช่ตู้เย็นค่ะ วันนี้นานาสาระมีเคล็ดลับการเก็บเห็ดฟางไว้ได้นานๆ มาฝากท่านผู้ชมค่ะ มาเริ่มทำกันเลยค่ะ นำเห็ดฟางมา เอาส่วนที่สกปรกออก แล้วล้างให้สะอาดค่ะ ผ่าเห็ดฟางขนาดเล็กใหญ่ตามต้องการค่ะ จากนั้นเอาน้ำเปล่าใส่หม้อ ไม่ต้องใส่น้ำเยอะนะคะ เพราะอยากได้ความหวานของเห็ด ยกขึ้นตั้งไฟ ต้มโดยใช้ไฟกลาง รอให้น้ำเดือดค่ะ พอน้ำเดือดแล้ว เอาเห็ดฟางลงไปลวกไว้ประมาณ 2-3 นาทีค่ะ แล้วตักขึ้นพักไว้ให้เย็น และให้สะเด็ดน้ำบนตะแกรง เมื่อเย็นแล้วจัดแบ่งใส่ถุง กะให้พอขนาดที่จะใช้ปรุงในแต่ละมื้อ แล้วบรรจุลงในถุงพลาสติก ปิดปากถุงให้สนิท นำเข้าเก็บไว้ในช่องแช่แข็งของตู้เย็นค่ะ วิธีนี้สามารถเก็บเห็ดฟางได้เป็นเดือนเลยทีเดียวค่ะ ไม่ว่าจะอยากกิน ต้มยำ ผัด แกง หรือเมนูอาหารต่างๆ ที่ต้องใช้เห็ดประกอบ ไม่ว่าจะกินตอนไหนๆ ก็สามารถหยิบออกมาจากตู้เย็นมาปรุงได้เลยค่ะ เห็ดฟางสามารถนำมาประกอบอาหารได้หลากหลายเมนู ไม่ว่าคุณจะเอามาผัด ต้ม ยำ แกง การปรุงอาหารจากเห็ด ควรปรุงร่วมกับเนื้อสัตว์ ผักต่างๆ เป็นต้นค่ะ เพราะจะทำให้ได้รับกรดอะมิโนที่จำเป็นต่อร่างกายอย่างครบถ้วนนะคะ วันนี้นานาสาระจะพาท่านผู้ชมมาชมเมนูอาหารจากเห็ดฟางกันค่ะ ไปชมกันเลยค่ะ สุดท้ายนี้ไม่ว่าจะเป็นเห็ดฟางหรืออาหารประเภทไหนๆ ก็ขอให้กินแต่พอดี มากไปน้อยไป ล้วนแล้วแต่ส่งผลกระทบต่อสุขภาพทั้งสิ้น และอย่าลืมทานอาหารให้ครบ 5 หมู่ ออกกำลังกายอย่างสม่ำเสมอ เพื่อสุขภาพที่แข็งแรงนะคะ
ติดตามเรื่องราวใหม่ๆ อย่าลืมกดติดตามนะคะ แบ่งปันข้อมูลกดแชร์ ขอบคุณมากนะคะที่ติดตามผลงาน